อันนี้ข่าวดี คนที่แจกกันผู้ละสามร้อยเจ้าก็จะได้ไปก็จะได้ผู้ฟ้อนอาหารได้เบิดเป็นบ้าเพิ่นให้ประกาศ ดีบ่พี่น้องดีบ่ดี บัดนี้ฟังข่าวร้าย ข่าวร้ายเงินเพิ่นจะเอามาแจกกันเสียแล้ว เงินกระลำมันแจกเสียแล้วคือกันมันเสียหัว อ้ามันแต่พระเอกเข้าพระเอกเข้าพระเอกพระเอกพระเอกทีมงาน พระเอกผู้หนึ่งไปแล้ว นั่งอีกผู้หนึ่งนี่ ผู้หนึ่งไปแล้วบอกตีของผู้ใหญ่ตีของไปแล้ว พระเอกประจำทีมงานนี่ต้องเป็นมาเด้อมาเด้อใส่เด้อเอาน้องมาเนาะ
พอตาก็ยกควันตาน้องเอ๋ยที่มานั่งทำตาติดติด
ทางไหนเนาะ
น้องอายุหกสิบ เจ็ดสิบก็น้องยังสวย
ขึ้นได้ได้ขึ้นหัวเนาะ แต่เราขึ้นหูหูกลางนี่แล้วแต่เขา นี่หูกลางแต่เราเห็นหูกลางอย่างเดียว
ผมว่าทางที่
เว้ย ไปเนี่ยบางทีมันจะไม่จะเห็นเนาะ
ผมว่าทางที่
อัน เดี๋ยวเดี๋ยวแต่คุณตั้งที่ฉันรู้ว่านี่มันเนี่ยนี่เขาเห็นที่เรา
คอยกระชอบอยู่นี่
ก็
ว่าของน้องเขาติดเที่ยวขึ้นทางไหนเนี่ยเขาขึ้นทางนี้ดูเขาก็บูฮะขึ้นมาเลย
เออ
ลงไปก็บูฮะขึ้นมาเลย
เขาสิสายใหญ่ไม่ได้พอ
ตามภาษาผู้เฒ่า ว่า
แดงต้อยบู
ไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่ง แป้งว่าเขาไผ่ออกไผ่ออกน้อยแน่นอน ผู้ใดท่าหลายผู้นั้นได้งามหลายแปลง ผู้ใดท่าน้อยผู้นั้นงามน้อย ผู้ใดพอท่านได้ท่ากันพอท่านได้งามทั้งเวทีนี่ตั้งไงกูกับงามกูผู้บางคนก็แล้วแต่เลยนี่ แน่นอน ขอบคุณครับ โอ้ของแถวโอ้แถวแถว ผมมากัดมันจริงๆของแถวเรื่องปลอมโอ้ยสำหรับผมเป็นแจกรางวัลบางหัน ผมบอลในมูเด้อ ผมถึงมารุ่นมูกันผมได้ในมูนะเด้อ ผมบ่ได้จะเป่าแท่นบ่ไข่มวน
กันว่าเอาให้ก็ถือว่าจะเป็นหนี้ผมเด้อ
เออ เอาให้อยู่ถามอีแม่เขากันบ้านช่วงนี้ พ่อจังแจ้ง
มามาแล้วมาแล้วมาแล้ว
แม่จะว่าข่อยงามบ่แม่ อุ้ยงามบ่นั่น โอ้ยจะมีผู้เจ้าตาถึงเนาะ ก็สักถุเด้อแม่เด้อ อันผู้ใดว่าบ่แค่นี่งามกองลำผู้ชายให้แม่คอยอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงกินข้าวแซ่บแซ่บถือเรียกรู้ดูเด้อแม่เด้อ ถ้าผู้ใดปรบมือนำมาได้คือทุกงวดทุกงวดทุกวิกทุกวิกกูละอ้าวขอเสียงปรบมือแน่บาดนี่อ้าว โอ้ยสาธุเด้อผู้ใดปรบมือนำนำไปถือทุกงวดทุกวิกทุกวิกพุ่นละ ผู้ถึงรางวัลที่หนึ่งกันได้สามตัวเต็มเต็มโลเด้อแม่เด้อ อันผู้ใดพบมือสาห้างห้างไปถือชื่อห้างละเลขก็ได้ ผู้ท่านพบควรถือดอกส่ง เอาว่าจะได้แมวกระดาษคือคือแม่เจ้าภาพเขาบอกได้จะบอก
เออ บ่
ก็ซื้อเอาซื้อคุณแม่เขามาให้ในเด้อพ่อลูกหลาน คือคุณแม่เขานั่นละเอามาให้แน่ว่าเราจะถือเราถือ
อัน
ว่าแม่
คือเจ้าค่ะคือ เพิ่นเฮ็ดหยังเพิ่นจะลองบ่คือเพิ่นอุทิศส่วน โอ้ เฮ็ดบุญต่ออายุให้คุณแม่เฮาเนาะ
ผูกคอต่อแขนต่ออายุแม่
ผูกคอต่อแขนคุณแม่เฮาอายุเรา หลายหลายแล้วเนาะ อ่าหลายทั้งแข็งแรงลูกเต่ากับตันยูลูกคุณก็เห็นบุญให้แม่เฮาเนาะเอาก่อนสิฟังคุณแม่ทองแปนฟังคนนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อเป็นอย่างเนาะพี่น้องเฮา แม่ทองแปนขี่รถไกลมาเห็นหน้าปังงามงาม ถ้าพ่อน้ำโขงบดไอ้หอยเลี้ยงตึงเลย อันนี้คือคาถาแม่โพธิ์ศพ แม่โพธิ์ศพมันหูจักบ่ลูกหลานลูกหลานมันบ่หูจักเลย ดูอีแม่เฮาโบราณโบราณแม่โพธิ์ศพก็คือเข่าเข่าเฮากินอยู่เสมอนะพี่น้อง อันนี้ท้องเป็นสิรับไปในสุดสูตรหวานเข่า เข่าเม็ดน้อยเข่าเม็ดใหญ่น่ะไปกินเม็ดทองข้าว เขาเขียดให้ย่ายแม่ใหม่แม่ใหม่เอาผ้าฟันเอาไปข้านฟันเอามันจะถีบจะตี แล้วเอาไปข้านมันนำสากมองมานำไป มุน เม็ดหนึ่งป่งไปเป็นเผือกเม็ดหนึ่งป่งไปเป็นมันเม็ดหนึ่งป่งไปเป็นกอย สมัยเขานี้เนี่ยโอ้ยคนตายอึดตายอยากหลาย ย่ามพี่น้องเฮาสิวานเขาเฮาก็อ่านคาถาเห็นที่แม่ต้องเป็นเห็นมาเลยพี่น้อง ปักต้นหนึ่ง ปักต้นสองปักต้นสามคำโบราณโบราณเพิ่นว่าไว้ผู้ใดมีแต่แหกก็เลี้ยงแต่แหกผู้ใดถือในเจ้าก็ เฮ็ดที่แม่ต้องเป็นเฮ็ดไว้ในนี่เด้อพี่น้องเด้อ มันเป็นคาถาเรียกขวัญเข่าขึ้นแต่เราใส่เนี่ย ก่อนเฮาสิลงดำลงวานถึงว่าสาธุผู้ขาวานกำหนึ่งให้ผู้การได้แสนหมื่นมาเนี่ยสาธุผู้ขาวานกำสองต้นได้เสียให้ผู้ขาได้ วานกำสามที่ให้เกิดเป็นดีวานกำสี่ไล่ลูกที่ในพญาวานกำหาดุจยาบกหายวานกำหกยาบกจงจะลงวานกำเจ็ดให้มีเงินคำแก้วเหลือถุงหล่นไทยอันนี้คือคาถาเมียโพธิพี่น้องแม่โทษเป็นอมฝากมาตอน ใบละยี่สิบบาท ค่ากระดาษกับค่าพิมพ์ลูกหลานเขาจะยางไปหาอีเมลเขาสนใจกับพวกเมื่อเอาด้วยเด้อใบละยี่สิบบาทคือค่าถาเมียโทษก็ต้องไปไว้เฮือนจะทำจะคูณอาวัน เออพ่อแม่เขาก็ลงให้ลงหน้ากับลูกเขาเอาถือไปนั่งไปเบิ่งแม่ต้องเป็นเหตุไว้ บาดนี้พี่น้องเขาฟังล่ำ บ้านสีขายเฮาเอ้ย ไปได้น้อ ตา สาวทองแปดเท่าจะจูงแขนมาเบิ่ง บาดมามาหอดแล้วมันมีรถเท่าอี เท่าคือเก่า มืออื่นก็เท่ามือเฮือก็เท่าเท่าบ่ฮู้แล้วนะ ลูกหลานเกิดมายังรุ่นกับสิเท่าคือกัน แต่ต้องเปลี่ยนเป็นผู้ใหญ่มือนี้ เด็กน้อยเป็นผู้ใหญ่มือนี้ เด็กน้อยวันนี้ก็คือผู้ใหญ่มือนาแต่ต้องเปลี่ยนละผู้ใหญ่มือนี้ก็คือผีมือนา นับมือไปละพี่น้องเอ้ยเป็นรุ่นเป็นรุ่นเป็นรุ่นจากโลกมนุษย์ของเฮา พอจะได้เอาพระกันทำความดีความงามไปเลย จักหน่อยนี่ก็ บริยุจะพ้นดอก ฟองสงครามแด่ฟองเถ่าแด่ฟองขากันแน่ตะพิษตะพื้ ตายไปหลายเลย คน สามหมื่นล้านทั่วโลก ยังจะพูดอีกละ <laughs> พอแค่นี้ โอ้ละนอ เอาละละวะสาธุสาธุละสาธุละกุกุสันโธโกนาคมโนกัสสโปโคตโม อาริยเมตโยรวันจโนพุทโธจงมาปกมังบัง ปุลตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนัง ทั้งคุณแก้วสามประการคุณบิดามารดอนคุณครูบาอาจารย์จงมาปกมาบังให้ผู้ขาลำมวนในที่ โอ้ นวลนวล เรื่องบา คุณนางไม่กันได้คุณเธอขาดน้องมือนวลน้องมือยมชนิดกองป่วยเราสาวนั่งหน้าก็ที่ย่อ ขึ้นไปหัวคุณพระพุทธย่อขึ้นไปเทียมคุณพระธรรมย่อขึ้นไปกับคุณพระสังฆเจ้าให้เรียนบังทูหาตั้งออกว่าบึ้งพื้นผู้ก็ยินเดินขอไปต่อยเลี้ยงนำปองกับนั่นเด้อกับศาสนานี้ก็คนเดียวหาพอเมื่อขอให้มาต่อยปองปองเขาดูทางคุณหน้าน้ำไตเวียนธรณีคุณหน้าน้ำไตเวียนธรณีขอให้นำมาพุทต่อยปองนำปองบานั่นเด้อบาทจะโยนังโยนนั่งยอดใจก่อนที่เจอเป็นในมาดังบึ้งเป็นในคนยอมตัวเดินคงเกียดแก้มหัวตอนมาสู้ไอ้มาดูมาเนี่ยก็นาลำถึงก่อนวันลำขายอะไรที่วัดพนำแกงก่อนลำขายอะไรที่วัดพนำแกงดอกกูเดินนกนายออกแดงมากมากปานเดียวในวันนี้ในมือนี่ให้ลำมวนตื่นเขาในมือนี่ให้ลำมวนตื่นเขาเป็นบักได้มาเที่ยงอยากให้มันแนวใดคุณทั้งหลายให้ประมงมาป่องตะคุณหนออปองคุณทั้งสองคือพ่อแม่ผู้ข้าตนเดาลำเยี่ยงตาอยู่เด้อผู้ขาลำเดาแก่งเจ้าตองเสียงใส่ว่าอะไรบ่มีขายขาดลงเป็นบันหมอนั่นโนหมอนั่นโนหมอผู้ใส่มาลำสู่ ลำสู่ที่ยืนไก่เกเรให้คนเฮตึงตึง ตึงตึงคนเฮตึงตึงห้องแกงโน จึงลาย เยอะ อันจะได้สมัยามแท้ ขอบคุณจ้า เอาละมือสินิ้วผู้ขาขอนอนนมัสการพระพุทธเจ้าทุกรูปทุกองค์ ที่มาเป็นประมุขประธานในงานของคุณพ่อเจ้าภาพคุณแม่เจ้าภาพของเฮาในมือนี้วันนี้ หลังมือสินิ้วผู้ขาขอกราบขอบคุณขอบคุณ เจ้าภาพพระท่าผู้โทษไปอดไปถึงคุณแม่ทุ่งแตน หลังมือสินิ้วผู้ขาขอไหว้พ่อกำนัน ไหว้พยาบาล ไหว้พ่อผู้น้อยพ่อนายกพ่ออบตพ่อปพล ตลอดผู้ข้าตำรวจทหารผู้เสผู้สาวผู้บ่าวผู้แพ้วเล็กเล็กหน่อยแม่ค้าแม่ขายเบิดทุกผู้ทุกคน โดยเฉพาะคนในบ้านสีกายของเฮา หรือว่าบ้านไกลชิดติดกันบ้านน้อยบ้านใหญ่บ้านไกลบ้านไกล ต่างจังหวัดต่างอำเภอต่างตำบล ที่มาซอยการซอยงานของคุณแม่ของน้องมือนี้คุณแม่ต้องเป็นกองกราบสวัสดีไว้สักก่อน เอาแก้วเงินได้อ่าน ขอบคุณครับ ลูกหลานเฮาระวังรถเด้อลูกหลานเด้อ ก่อนสิข้ามมากให้เบิ่งจะก่อนแยกซ้ายแยกขวา เออ ไหวเพื่อว่าไหวไว้เพื่อหยัง ไหวไว้เพื่อมันผิดมันหาปากว่านักก่อนเพื่อว่าเปิ้นออกหน้าเปิ้นออกหลัง ความละมกตกกระปุกยมตัวอยู่น้ำก่อนลองก่อนลำปัญหาเขาหลุดปากออกไปบ่ถึงหูพ่อใหญ่ หูแม่ใหญ่หูแม่ป้าบ่าวสาวบ่ตู่แม่ตน ก่อนใดคุณแม่ท้องแปลงกองกราบประทานอภัยไว้เพียงสร้างก่อน ไหวไว้อีกอย่างหนึ่งไหวไว้เพื่อหยัง ไหวไว้เพื่อว่าคุณพ่อคุณแม่ของเรานั่งอยู่ต่ำกว่าหมอลำ หมอลำอยู่สูงกว่าพ่อกว่าแม่อันนี้เป็นการแสดงอยู่บนเวที ใหญ่ดูไพลานเป็นบาปเป็นกรรมย้อนเพราะฉะนั้นแล้วผู้ข้าจะขอกราบประทานอภัยไว้อีกเพียงสาก่อน เอาละขันว่าต้องเป็นอย่างเก่าสาวขาเขามาบ้านสีกายของเขาจะสี่กับเป็นเทือที่สามเทือที่สี่ ปีนาก็เป็นเทือที่ห้า ขันมาหัวเนี่ยเป็นสี่กับบุญยังมาตอนมาปากเราพอยังมีไงมีกันแต่เสียงร้องเสียงลำขันเสียงร้องเสียงลำบางมือกับบอนบางมือกับบอนบางมือกับแหบบางมือกับคู่ ให้คิดเบิ่งคนที่สูงกินเหล่าคู่โหไรเพราะเราก็ยังแหบนับภาษาอย่างพ่อจีนพ่อหนังเบิ่งพ่อละข้างตีดังโม โม ขันพ่อละข้างตีดังได้เก้าบ้านสีบ้านนี่เป็นพ่อคน กลางคืนก็บริพักกลางวันก็บริพักกันเรานั่งพุทธแบนทุกแบนกลางวันก็ล่ำกลางคืนก็ล่ำ โอ้ รับรองว่าบ่ผิดหวัง เดี๋ยวก่อนใจเย็นๆก็ไม่รู้เด้อไปเป็นเหล่าให้มันเมาๆเดี๋ยวแม่บอกว่าคุณพ่อเจ้าภาพคุณแม่เจ้าภาพพักก่อนเนาะ ใจเย็นๆเดี๋ยวสักหน่อยสักหน่อยนี่แม่สิสิ่งให้เบิ่ง จังสี่ตัว หมอลำผู้ฟังอะไรอยู่หมอลำอะไรอยู่ เดี๋ยวจะหน่อยแม่ต้องแปลลงต้องไปให้ลูกสาวสิ่งให้ใจเย็นๆแต่ให้แม่สิ่งแม่สิ่งบ่ได้เด้อแต่แม่ลากใส่ขานมาลำให้ก็ดีปันได ลากสังขารมาไปเมืองอุบลมาหอดบ้านสีไก่ก็ดีปันได ที่บ้านพวกแม่สิ่งอย่างนี้ใจเย็นๆลูกหลาน เราคุณพ่อคุณแม่บ้าน สีไก่ของเฮาที่มานั่งฟังร้องฟังลำเป็นประมุขประธานให้แก่คุณแม่เจ้าภาพคุณพ่อเจ้าภาพของเฮามื้อนี้ในการเนื่องในการในงานที่ยังมือฉลอง ต่ออายุหรือว่าครบอายุของคุณแม่ของเฮาสิว่าจังได๋จะเป็นแค่เราสิประมาณนี้เนาะ เออ อ่าผูกแขนนี่แม่เฮาบาสี คุณยายละมุนวรรณรัตน์ อันเขียนมาเลยมันหนังไปก็จะจำเลยเนาะ เพราะมันมียายสีบานโพธิ์งานที่มันจะจำได้ง่ายเลยคุณยายละมุนนั่นมันก็ลงตรงนั้น เขียนเอา เออเขียนเอาอายุเล่าเขียนชื่อเล่ามากกันก็แล้วเนาะ เฮาไปก็บ่ถึงเฮามันบ่ชินกันเนาะ ว่ามีไงทำมันโพธิ์งานจำได้ครับมีทำไม่ใช่ทำปากมาเดี๋ยวพี่เขาตายยากผมตัว บ้านมีไงที่บ่ฮู้นะจะคือว่าจังไดเนาะ เอาละคันว่านั่นต้องเป็นอย่างเก่าสาวขาเขามาจังสี่ พี่น้องเฮากับพร้อมลงต้องมือกันบาวอย่างนี้นั่นแนวนั้นแนวสืบถามผู้สาวผู้เบาสวยไว้ไรนางเรื่องจะเบิ่งดีพวกผู้เฒ่าพันบ่เบิ่งบ่ได้ดีมันสิห่างหลายตา อย่าหัวมันมาหูเข้าเขาหนึ่งคนจะไหนนึกจางทางใจประทานโมบาปได้บนหูมีแต่ขาลงกันส่วนว่านั่งเอกเด็แต่เขากาดพยาบาประคองรับตรวจส้มดงแก้มผู้สาวนั้นตั้งแต่เห็นเขาก่อนอยู่พวกผู้สาวเบาสวยตาต้องมีเสียงเตะกัน พอท่านตุนกับพากันไปกันแสดงแบบให้หนังสองสามเดือนท้องปันไทยออกพวกมันมีคนน้อยเขาแสดงหนังเรื่องเอาเงินเสียเงินหมื่นตัวแสดงอยู่บ้านเอาพวกน้อยออกแข่งกันเอาพวกน้อยออกแข่งกัน แม่เจ้าภาพเขาก็เลยโทรไปว่าเอาคุณแม่ท้องเปลี่ยน มาล่ำเนื้อหาสาระบาปบุญคุณโทษ ให้คุณพ่อคุณแม่ของเราฟัง ฝ่ายขวบได้แก่หักจะดีบุญเสริฐฝ่ายหงายได้แก่คุณแม่ต้องแปดพันมุขา หาจะดีบุญเสริฐอยู่เมืองอำเภอพิบูลจังหวัดอุบล คุณแม่ต้องแปดแต่อยู่อำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลหมอลำจังหวัดอุบลน้ำกันไง มาประคับประคองในงานของคุณพ่อคุณแม่ของเรานี่เอาเดินก่อนก็ไปได้เล็กหน่อย เดินไปนั่งเบาไปนั่ง เมาเราก็จะก่อนจะเย็นเย็น กันคันเมาบริกรมันก็อยากนอนเลยเนาะ อันนี้ฟ้อนไข่แน่ไม่ไงก็สิเห็นทนเห็นน้ำบ่ ฟ้อนแล้วก็ไม่ดึงเข่าเมาอีกฟ้อนแล้วก็ไม่ดึงเข่าเมาอีกว้าย ผู้ฟ้อนผู้รับผู้สิตายก่อนกัน แม่นบา คุณนายกับไผล่ำขืนไผล่ำขืนกับมาฟังเด้อเจ้าคุณพอตักท่าบนพันลันหน้าตนไปใส่ยืนเด้อคุณพอยืนอยู่บนแผ่นดินประกาศโกงโมทนากว่าพันโลย่องกองใหญ่เพิ่นเบ้าไปแน่เบ้าไปแน่ผัดเป็นเรื่องใหม่มาถมมันบ่สมว่าเป็นว่าลำตาตกจะหนังนั่งว่าบ่ลำหน้ากินนิ่งนิ่งไปดิ้นพยามาเฮาสถาหัวเตานี่บ่ตรงลงใจเด้อคุณพ่อเลยบอกเราป่าใจที่ให้มันละเอียดมีท้องเป็นต่างเสียงเป็นดินตูความเงาตักท่าเจ้าไปทำบุญท่านทอดตักท่าเจ้าไปทำบุญท่าน ทอดผู้ตายเพียงแต่บอกไปให้ผีเปลี่ยนไปได้แต่ได้ไปใส่สาปีผีไอ้รู้ไม่เอาไว้สีฝากพระนี้ไว้ตรงพ้นบุญได้รับมาไปให้พระนั่งต่างไทยแต่นั้นมือพอวันได้ไทยมอบให้พระองค์ให้ลูกนี้ทุกถึงมือได้ยินแต่เสียงผีเสียงผีแต่บริไปใส่มังนี้แต่ก็ยังบอกไปให้ลูกตาตายห้าปีแทนนั้นมือพอพุทธเจ้าเบาไปให้ทำบุญตรงไหนก็ต้องได้รับทางพิมพ์ปีศาจแต่ละมาในเจอตาเปิดโมพลเมืองตามาที่ความเที่ยงเป็นบุญเรื่องนี้จำพวกผีได้รับผลเป็นที่กระโดดนี้ต่างต่อปากยังไปตามโพเวหาเดินนาปาป้าต่างบอลโมแมงวันผู้ใดไปคือปัจจุบันไฟนั่งหอนมีของตอนกินหาเขาว่ามากับตานั่นเห็นเร็วบ่เรือท่านกินเนื้อปีที่ป่าเขาเดินสักทางหูเสียใจบางครั้งตั้งท่าตั้งไปทำบุญบุญเล็กตั้งที่ตื่นบอกเกิดตอนที่น้องต่างต่างจะตามบางตัวมูเว้ายกเลยตื่นทำบุญมูเว้ายกเลยตื่นทำบุญอ่างว่าตัวผู้มีที่ลูกอยู่ไปแต่ชิ้นที่ได้เอกสนคนหนึ่งก็ไม่ที่เอิกตึงตึงเรื่องมันนี้ท่านทางนี้ก็บอกเดียวนำไปที่เสียไรมันในตังกองบุญตังอ้างว่าตัวผู้มันข้างปากข้างไว้ไอ้มือเอาไอ้ม้วนขึ้นคืนทุนหนึ่งแดงดวงผู้มารวมเรียงทรงเป็นบักเขาเป็นคนรวยข้าก็พอนำตามเจ้าฟังเด้อเจ้าตาข้าตังบักพาโดนลังตามใจเสียทีคนเฮานี่ก็ว่าจำใจเส้นจังหวัดไกลไกลเกิดต้องตามบ้านสักท่าท่าทำบุญเบาๆท่านแล้วก็เบาน้ำตุ่มจมหานี่ละป้าเพื่อมาจำสัทธาเจตนาทั้งสามบ่เอามาใส่ทุกพอเจตนาได้ใจใส่เดียวแน่ท่านบ่ท่านก็แล้วแต่เลยบ่อยากถอดอาบจากตัวคิดถึงเพิ่นว่าท่านจะเห็นท่านไปมวนเป็นยาคู่คนมาไหลห่างต่างตอนจำเบาทอนที่ปะไตสามอย่างหลักธรรมะกล่าวอ้างจำไม่ยาหลงหนึ่งโลกาธิปไตยแปลว่าทำบุญบนโลกสองอัตถธิปไตยแปลว่าทำบุญเป็นใหญ่ สามธรรมาธิปไตยเอาธรรมประจำใจในทุกคณะบริจาคจากหาแล้วจะเกิดแต่นี่มันจะได้ดีได้จริงได้แท้ทั้งลำแก่ก็ทั้งท้องแก่แต่เอาแผ่นแผ่นเด้อมาลำทำเหี่ยว ทำเหี่ยวเรื่องอื่นบอกย้อยลำเรื่องศรัทธาถ้าหากข้าก่อนลำทำดีตัวของพี่ก็ไปผูกข้อตายศรัทธาไล่จะบ่มีผู้หูพี่นั่งอยู่เจ้าภาพศรัทธาไปว่าบุญนาคเป็นมันให้เพียงศรัทธาเฮียงกับพลาบ่เป็นคนเจ็บไข้เล่นทำบุญเอาไว้ต้นไทยแก่ตะกอนมีให้มาข้าก่อนแลกไว้กินน้องจังสม จังสมไว้กินน้องจังสม คุณยายละมุน วรรณรักษ์อายุเก้าสิบเก้าปีอพุทโธ สาธุ ไอ้ผู้ขามันผู้ขายื่นขึ้นเมคุณเด้อ คุณแล้ว เป็นอวยพรเอาเพิ่นได้ เพิ่นบ่ได้อวยพรให้ไอ้พ่อใหญ่แดงต่อยเนี่ยอวยพรเจ้าของ เอ่อบ้านสีกา